วันนี้มีคำศัพท์บางคำนะคะที่หมายถึงนิสัยของคนเราที่เราจะบอกว่าเอ้ยคนนั้นเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไงอะไรเป็นกลุ่มของนิสัยของคนที่เราอยากจะคบหาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ คนแรกนะคะก็คือเขาเป็นคนที่มีนิสัย จิตใจอ่อนโยนนิสัยดีนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่า snäll snäll แปลว่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนนะคะ ส่วนที่สองก็คือนิสัย vänlig vänlig อันนี้คะก็คือนิสัยที่มีความเป็นมิตรนะคะ มันมาจากคำว่า vän ที่แปลว่าเพื่อน มีความเป็นมิตร มีความเป็นเพื่อนนะคะ มีความเป็นกันเองเข้าถึงได้ นิสัยที่ 3 ก็คือ pålitlig pålitlig อันนี้นะคะ แปลว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือได้นะคะ มีความน่าเชื่อถือได้ เราก็อยากมีเพื่อนที่เราเชื่อใจได้หรือเชื่อถือได้ใช่ไหมคะ นิสัยที่ 4 ที่ใครหลาย ๆ คนก็อยากจะเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ก็คือคนที่มีนิสัยคล่องแคล่ว เป็นคนที่มีชีวิตชีวา เวลาเราอยู่กับเขาด้วยเรารู้สึกว่ามีความสุขมีชีวิตชีวาไปด้วย อันนี้ก็คือคนที่มีนิสัย livlig livlig นะคะ นิสัยคนนี้คล่องแคล่วมีชีวิตชีวาค่ะ นิสัยที่ 5 ค่ะ ก็คือนิสัยที่เป็น öppen öppen ก็คือที่เหมือนแปลว่าเปิดนะคะ นิสัยนี้ก็คือว่าเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เปิดเผย ตรงไปตรงมา เราก็จะรู้สึกว่าถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้มันก็จะดีเหมือนกันนะ เพราะเวลามีอะไรเราสามารถ พูดคุยกับเขาได้แล้วเรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาคิดมาจาก ใจของเขานะคะ ต่อไปนิสัยที่ 6 ก็คือ kylig kylig อันนี้ก็คือเป็นนิสัยที่เหมือนเป็นคนที่มีความสุขุม มีความใจเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเวลาเราเป็นคนร้อนๆเราก็อยากจะมีเพื่อนที่เป็นคนมีความสุขุม มีความใจเย็นเบรกๆเราไว้หน่อยก็ดีใช่ไหมคะ ต่อไปนิสัยสุดท้ายนะคะก็คือ varm varm เป็นนิสัยที่มีความอบอุ่น มีความจริงใจและมีความเป็นมิตร นี่นะคะ นิสัยของคนที่เราอยากมีเพื่อนเป็นแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ ครูบี่บี๋คิดว่าหลายคนคงจะชอบนะคะคำศัพท์เหล่านี้เป็นคำศัพท์เป็นในกลุ่มของ adjective นะคะ หรือคำคุณศัพท์ที่มันจะขยายว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ใช้ให้ถูกนะคะ สำหรับวันนี้ครูบี่บี๋คิดว่าหลายคนคงชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย